ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel สัปดาห์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันตามปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เบรกทางให้กับทีมชาติไปเมื่อสัปดาห์ก่อน เชื่อได้ว่าแฟนบอลหลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยรวมถึงตัวผมด้วย ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนบอร์นมัธในวันเสาร์นี้ ก่อนอื่นเรามาอัปเดตตัวเต็งที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 7 เกมเนี่ยทางออปตาก็มีการอัปเดตเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นแชมป์ล่าสุดนะครับ โดยอันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ 69.4% ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการลดลงแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสูงมากๆอยู่ดี อันดับ 2 ก็ยังเป็นอาร์เซนอลนะครับอยู่ที่ 19.6%และอันดับ 3 ก็ยังเป็นลิเวอร์พูลอยู่ที่ 10.8%ซึ่งถือว่าถ้าเทียบกับช่วงต้นซีซั่นนะครับหรือว่าก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยซิตี้ออกสตาร์ทด้วยเปอร์เซ็นต์ที่สูงประมาณ 80%ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยกองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างโรดี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บไปตลอดทั้งซีซั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยทางออปตาก็เลยมีการปรับเปอร์เซ็นต์ลงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าแม่งก็ยังสูงกว่าอาร์เซนอลค่อนข้างเยอะอยู่ดี ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่จะจบ top 4 กันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสูงถึง 99.9%นะครับ เรียกว่าแม่งแทบจะติด top 4 แน่นอนนะครับ อันดับ2เนี่ยเป็นอาร์เซนอลนะครับ 99.1%อันดับ 3 เป็นลิเวอร์พูล 97.7%ซึ่งถือว่ามีแค่ 3 ทีมเท่านั้นที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะจบ top 4 เนี่ยสูงกว่า 95%ส่วนอันดับ 4 เนี่ยเป็นเชลซีนะครับ 45.8%อันดับ 5 เนี่ยเป็นนิวคาสเซิล 17.4%ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่แค่ 2.2%เท่านั้น ถือว่าค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับ ก็มารอดูกันนะครับ หลังจากที่จบซีซั่นเนี่ยใครจะติด top 4 และใครจะเป็นแชมป์กันบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตตัวเต็งล่าสุด ต่อไปผมขอไปพูดถึงโปรแกรม 4 เกมของ 3 ทีมลุ้นแชมป์กันอีกนิดนึงละกันนะครับ ต้องบอกว่าอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเนี่ยเจอโปรแกรมที่ค่อนข้างหนักนะครับ ตัวเลขที่อยู่ขวามือสุดเนี่ยคือเรตติ้งของทีมที่จะเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งตัวเลขเยอะนะครับ แสดงว่าทีมที่เจอเนี่ยจะยิ่งเก่ง เราจะเห็นนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเกมต่อไปจะเจอกับเชลซีต่อด้วยอาร์เซนอลไบรตันและแอสตันวิลล่านะครับ ก็จะเห็นว่า 4 เกมเนี่ยค่อนข้างหนัก ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเอาจริงๆมีแค่เกมที่เจอกับบรอนมัธเกมต่อไปเท่านั้นนะครับที่ดูง่าย ต่อจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็จะเจอกับลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลและเชลซีถือว่าเป็น 3 ทีมที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็น 4 เกมที่ค่อนข้างสบายมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ผ่านไป 4 เกมนี้นะครับมันก็มีโอกาสสูงที่จ่าฝูงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการเปรียบเทียบโปรแกรมของ 3 ทีมลุ้นแชมป์นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปเข้าสู่ช่วงพรีวิวกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปเนี่ยฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนนั้นเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆ ช่องนี้แล้วล่ะครับ ขอเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ เริ่มในคืนวันเสาร์เวลา 6 โมงครึ่งเนี่ย สเปอร์จะเจอกับเวสต์แฮมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าดูนะครับ ส่วนในเวลา 3 ทุ่มเนี่ยมีฟูลแลมเจอกับแอสตันวิลล่า อิปสวิชเจอกับเอเวอร์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ด นิวคาสเซิลเจอกับไบรตัน เซาท์แฮมป์ตันเจอกับเลสเตอร์ ส่วนในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นบอร์นมัธเจอกับอาร์เซนอลซึ่งคู่นี้เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะลึกกัน ส่วนในคืนวันอาทิตย์เนี่ยเวลา 2 ทุ่มวูฟเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และในเวลา 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซี ซึ่งถ้าเราดูจากโปรแกรมตรงนี้เนี่ยอาร์เซนอลถ้าเกิดว่าเอาชนะบอร์นมัธได้ก็จะขึ้นไปนำไปจ่าฝูงนะครับก่อนที่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงเตะในคืนวันอาทิตย์ ไปต่อกันที่ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับ1เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะผ่านไปแล้ว 7 เกมมี 18 คะแนน อันดับ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้7 เกมมี 17 คะแนน อันดับ 3 เป็นอาร์เซนอล7 เกมมี 17 คะแนน อันดับ 4 เป็นเชลซีนะครับ7 เกมมี 14 คะแนน ส่วนอันดับ 5 เป็นแอสตันวิลล่า7 เกมมี 14 คะแนนด้วยเช่นกันก็ไปเข้าสู่ช่วงพรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมที่ 8 ของซีซั่นอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนบอร์นมัธในคืนวันเสาร์นี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ปัจจุบันบอร์นมัธอยู่อันดับ 13 ของตารางอาร์เซนอลอันดับ 3 บอร์นมัธชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 3 เกม ส่วนอาร์เซนอลชนะ 5 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ใครประตูเฉลี่ยที่ยิงได้ต่อเกมนะครับบอร์นมัธอยู่ที่ 1.14 ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย 2.14 เสียประตูเฉลี่ยต่อเกมบอร์นมัธอยู่ที่ 1.43 ส่วนอาร์เซนอล 0.86 เท่านั้น คลีนชีทนะครับบอร์นมัธยังไม่เคยเก็บคลีนชีทได้เลยเรียกว่าทุกเกมที่ลงสนามเนี่ยเสียประตูทั้งหมด ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเก็บคลีนชีทไปแล้ว 3 เกมการสร้างสรรค์โอกาสต่อแมตช์โดยเฉลี่ยนะครับบอร์นมัธอยู่ที่ 2.14 ส่วนอาร์เซนอล 3.43 ก็เรียกว่า stat ทั้งหมดเนี่ยอาร์เซนอลดูเหนือกว่าบอร์นมัธค่อนข้างเยอะ ไปต่อกันที่สถิติที่พบกันนะครับ โดยอาร์เซนอลและบอร์นมัธเนี่ยเจอกันมาแล้วในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 14 เกม บอร์นมัธชนะ 1 นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยชนะถึง 11 เกม 1 เกมของบอร์นมัธนะครับนั่นคือการชนะในบ้าน ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย 11 เกมแบ่งเป็นชนะในบ้าน 7 เกม และเกมเยือน 4 เกม เสมอกันไปทั้งหมด 2 เกมไปต่อกันที่สถิติที่พบกัน 6 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับ เรียกว่าบอร์นมัธไม่ชนะเลยนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยชนะทั้ง 6 เกม ก็ถือว่าสถิติค่อนข้างขมมาก ไปดูสถิติที่นับเฉพาะเล่นในบ้านบอร์นมัธบ้างนะครับ 6 เกมล่าสุดเนี่ยบอร์นมัธชนะ 1 เสมอ 1 และอาร์เซนอลชนะ 4 เกมนะครับ ก็โดยรวมนะครับอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าจะชนะทางบอร์นมัธอยู่นะครับสถิติโดยรวมเนี่ยอาร์เซนอลก็ข่มกว่าค่อนข้างเยอะมากๆไปต่อกันที่ฟอร์มล่าสุดนะครับ 6 เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยบอร์นมัธชนะ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยเป็นการบุกไปแพ้กับเลสเตอร์ 1-0 ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วย ส่วนอาร์เซนอลนะครับ 6 เกมล่าสุดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 2 นะครับ แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันไป 3-1 แล้วก็ถ้าย้อนไปนะครับ 4 เกมล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะรวดเลย เรียกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ ส่วนบอร์นมัธเนี่ยฟอร์มก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับไปต่อกันที่สภาพทีมล่าสุดนะครับ ฝั่งบอร์นมัธเนี่ยเรียกว่าอยู่ในช่วงที่สภาพทีมค่อนข้างดีนะครับ มีแค่ไทเลอร์อดัมเท่านั้นที่อาจจะต้องรอเช็คฟิต ซึ่งคนนี้ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมนับตั้งแต่เปิดซีซั่นแล้วด้วยซ้ำส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าน่าจะเป็นช่วงหนึ่งของทีมที่มีปัญหานักเตะอาการบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ นักเตะที่คาดว่าไม่ได้ลงแน่นอนนะครับ ก็มีมาร์ตินโอเดกาดชินเชนโกและคีเรนเทนนี่ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ ส่วนเนโต้เนี่ยไม่ได้ลงนะครับ เนื่องจากติด cup tie เป็นนักเตะที่เจอกับต้นสังกัดของตัวเองเนี่ยไม่ได้ ก็คืออาร์เซนอลเนี่ยยืมตัวมาจากบอร์นมัธนะครับ แล้วก็นักเตะที่อาจจะต้องเช็คฟิตนะครับ เรียกว่าเพียบเลย ผมขอเริ่มที่ 2 คนแรกก่อนละกันนะครับ นั่นคือคายฮาแวร์ตซ์และโทมัสปาเต โดย 2 คนนี้เนี่ยเป็น 2 นักเตะที่ไม่ได้ติดทีมชาติรอบที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากถอนตัวแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ ฝั่งของคายฮาแวร์ตซ์นะครับ โดยล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ไม่ได้เรียกติดทีมชาติไป รวมถึงโทมัสปาเตนะครับ ก็มีอาการไข้เล็กน้อย แต่ว่าล่าสุดที่มีการเช็คข่าวมานะครับ ทั้ง2คนเนี่ยน่าจะพร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับ โดยเหตุผลที่เขาถอนทีมชาติเนี่ยคายฮาแวร์ตซ์ก็เป็นแค่การป้องกันไว้นะครับ ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บที่มันรุนแรงอะไรมากมาย ส่วนโทมัสปาเตก็เหมือนกันนะครับ มีอาการล้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีไข้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพความฟิตก็น่าจะพร้อมที่จะลงสนามได้ในเกมนี้ ส่วนบุกโยซาก้านะครับ นี่คือนักเตะอีกหนึ่งคนที่ติดทีมชาติไปแล้วก็มีอาการบาดเจ็บกลับมานะครับ โดยซาก้าเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่เกมที่อังกฤษแพ้กับกรีซไปนะครับในช่วงต้นครึ่งหลัง ซึ่งน่าจะเป็นคนเดียวที่อาจจะต้องลุ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่จบเกมเนี่ยก็ถูกส่งตัวกลับมาที่สโมสรนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข่าวดีนะครับ เพราะว่าลีคาสลีย์ที่เป็นผู้จัดการทีมของทีมชาติอังกฤษนะตอนนั้นเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่2นะครับบอกว่าซาก้าเนี่ยจริงๆสามารถลงในเกมที่2ได้ แต่ว่าเนื่องจากการป้องกันไม่ให้อาการบาดเจ็บเนี่ยมันรุนแรงนะครับ ก็เลยส่งตัวกลับมาที่สโมสรอาร์เซนอล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่ซาก้าเนี่ยจะสามารถลงสนามในเกมที่เจอกับบรอนมัดได้ ก็มารอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ส่วนกาเบรียลมาติเนลลี่ที่มีข่าวว่ามีอาการบาดเจ็บในเกมที่เล่นให้กับบราซิลในเกมแรกนะครับ โดยมาร์ตี้เนี่ยลงเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยลงสนามไปแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ มึงก็ยังจะมีอาการบาดเจ็บอีก แต่ว่าเกมที่2เนี่ยก็ไม่ได้ลงสนามนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็เดินทางกลับมาพร้อมกับกาเบรียลมากาเยสนะครับ โดยนั่งเครื่องบินมาเที่ยวเดียวกับอังเลสเปเรล่าของฟูแล่มรวมถึงลูคัสปาเกต้าของเวสต์แฮมด้วย ซึ่งถ้าจะให้ผมวิเคราะห์นะครับ คิดว่ามาร์ตี้เนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรที่มันรุนแรงมาก เพราะว่าหลังจากที่จบเกมแรกนะครับมาร์ตี้ก็รอกลับพร้อมกับมากาเยสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็น route เดิมนะครับเป็นแผนเดิมที่ทั้งสโมสรเนี่ยได้วางแผนไว้ผมก็คิดว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้ลงด้วยเช่นกัน ส่วนคนอื่นที่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับทาเคโรโทมิยาสุเนี่ยล่าสุดก็มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับหลังจากที่กลับมาลงสนามได้เมื่อเกมที่ผ่านมาโอ้โหผมก็รู้สึกว่าอาจจะต้องพูดกันจริงจังแล้วนะครับสำหรับทาเคโรโทมิยาสุเนี่ยประสิทธิภาพนะครับคุณภาพของเขาเนี่ยผมไม่ติดนะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงและก็สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องพัฒนาในเรื่องของการรักษากล้ามเนื้อหรือว่าการบาดเจ็บของตัวเองให้ดีกว่านี้นะครับส่วนในรายของเบนไวท์ล่าสุดเนี่ยก็มีคลิปออกมาร่วมกับมาร์ตินโอเดกาดนะครับหลังจากที่โอเดกาดเนี่ยกลับมาฟิตซ้อมในโรงยิมได้นะครับสามารถขยับตัวหรือว่าออกกำลังกายในโรงยิมได้เนี่ยเราก็จะเห็นคลิปของเบนไวท์เนี่ยโผล่มาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าทั้งโอเดกาดและเบนไวท์เนี่ยอยู่ใน status เดียวกันนะตอนนี้เนี่ยสามารถกลับมาออกกำลังกายได้นะครับแต่ว่ายังไม่มีภาพที่ลงไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าแยกซ้อมเดี่ยวก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันโดยล่าสุดเนี่ยก็มีการอัปเดตนะครับว่าโอเดกาดเนี่ยจะกลับมาเล่นได้ในเดือนหน้าแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอาจจะกลับมาได้เร็วกว่านั้นนะครับก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะพร้อมในการลงสนามหรือเปล่าแต่เกมนี้เนี่ยก็คงไม่ได้ลงแน่นอนนะครับรวมถึงเบนไวท์ด้วยส่วนในรายของทิมเบอร์นะครับคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ผมแอบลุ้นว่าจะกลับมาได้ในเกมนี้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบ็คขวาของเรานะครับเกมที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้โทมัสปาเตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบ็คขวาทุกคนอย่างทิมเบอร์เบนไวท์โทมิยาสุเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเราก็อาจจะต้องใช้โทมัสปาเตอีกหนึ่งเกมนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็มีโอกาสสูงที่ทิมเบอร์เนี่ยจะหายเจ็บกลับมาได้นะครับเนื่องจากมีภาพว่าเขาเนี่ยกลับมาซ้อมแยกเดี่ยวได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เขาเนี่ยจะพร้อมลงสนามในเกมนี้โดยรวมเนี่ยผมถือว่ามีแค่ซาก้าและทิมเบอร์เท่านั้นที่อาจจะต้องลุ้นหน่อยนะครับในรายของมาร์ตี้คายอาแวตแล้วก็โทมัสปาเตเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะได้ลงแน่นอนในเกมนี้นะครับไปต่อกันที่ top player ของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งบอร์นมัธเนี่ยคนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดนั่นคือเซมินโด 7.13 ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนคนที่รองลงมานั่นคือทราวเนียนะ 6.97 แล้วก็เลวิสคุกอยู่ที่ 6.93 ส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับคนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดคือบุกโยซาก้า 8.25 ส่วนคายอาแวตแล้วก็ราวิดรายาเนี่ยไล่เรียงลงมาประตูที่ยิงได้เยอะที่สุดนะครับบรอนมัธเนี่ยเป็นเซมิโดนะ3ลูกแล้วก็เลวิสคุก1ลูกแล้วก็ทราวเนีย1ลูกส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยคายอาแวต4ลูกทอซา2ลูกแล้วก็มากาเย2ลูกไปต่อกันที่11รายชื่อผู้เล่นที่คาดนะครับขอยกมาจากวูสกอร์เลยละกันฝั่งบรอนมัธเนี่ยตัวเด่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเนซี่สมิธกริสตี้เลวิสคุกนะครับทราวเนียเซมิโด แล้วก็ตัวใหม่อย่างอีวานเนซันนะครับเป็นศูนย์หน้าที่ซื้อมาแทนโดมินิกโซลันกี้ส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับก็มีดาวิดลายาเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์2คนเป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสแบ็คขวาเนี่ยวูสกอร์เขาคาดว่าเป็นทิมเบอร์แบ็คซ้ายเป็นคาราฟิโอลี่ตรงกลางนะครับมีดิแคนไลท์โทมัสปาเตและก็มิเกลเมริโนจะได้ลงตัวจริงเลยนะครับส่วนตัวรุกก็มีบุกโยซาก้าคายอาเวตและกาเบรียลมาติเนลลี่ซึ่งถ้าเราดูจาก 11 รายชื่อผู้เล่นเนี่ยเขาก็คาดการณ์นะครับว่าทั้งซาก้ามาร์ตี้ทิมเบอร์เนี่ยน่าจะพร้อมในเกมนี้ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะเป็นทอสซาได้ลงตัวจริงนะครับส่วนกองหลังเนี่ยถ้าทิมเบอร์และคาราฟิโอลี่พร้อมก็ไม่แปลกที่จะลงเป็นแบ็คขวาแล้วก็แบ็คซ้ายนะครับแน่นอนว่าคาราฟิโอลี่เนี่ยน่าจะจองในตำแหน่งแบ็คซ้ายส่วนแบ็คขวาเนี่ยถ้าทิมเบอร์ไม่พร้อมก็อาจจะเป็นโทมัสปาเตอีกครั้งหนึ่งส่วนตัวรุกนะครับผมคิดว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็นทอสซาลงในตำแหน่งหมายเลข8เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีและก็ถ้ามาร์ตี้เนี่ยพร้อมก็น่าจะลงเป็นปีกซ้ายแต่ถ้าไม่พร้อมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นทั้งกาเบรียลเชซุสหรือว่าราฮีมสเตอร์ลิงได้นะครับหรืออีก option หนึ่งนะครับถ้ามาร์ตี้ไม่พร้อมจริงๆเนี่ยมิเกลเมริโนก็น่าจะพร้อมลงเป็นหมายเลข8นะครับแล้วก็โยกทอสซาเนี่ยมายืนเป็นปีกซ้ายได้ผมคิดว่าการจัดทัพเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับลุ้นแค่โยเลียนทิมเบอร์เท่านั้นก็ส่วนนี้แล้วแต่มิเกลอาร์เตต้าเลยละกันไปต่อกันที่ stat อื่นๆนะครับขอเริ่มที่เกมรุกก่อนละกันอาร์เซนอลและบอร์นมัธเนี่ยเป็น2ทีมที่มีค่า XG ในเกมรุกค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันโดยอาร์เซนอลเนี่ยสร้างค่า XG ได้ถึง 13.09 นะครับยิงได้ 15 ประตูเรียกว่าเป็นทีมที่ยิงได้เยอะกว่าค่า XG ของตัวเองส่วนบอร์นมัธนะครับสร้างค่า XG ได้ถึง 12.24 แต่ว่ายิงได้ 8 ประตูเท่านั้นแสดงให้เห็นนะครับว่ากองหน้าของเขาเนี่ยก็ยังไม่คมอยู่ส่วนในเรื่องของ set piece กันบ้างนะครับแน่นอนว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในลีกตอนนี้นะได้ประตูจากลูก set piece ไปแล้ว3ลูกสร้างค่า XG ได้ 3.57 นะครับถือว่าสร้างได้เยอะแล้วก็มีโอกาสยิงเนี่ย33 ครั้งถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของลีกในตอนนี้ก็แน่นอนนะครับตอนนี้เป็นจุดแข็งของอาร์เซนอลมากๆไปแล้วส่วนบอร์นมัธก็ถือว่าเป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกเตะมุมนะครับหรือว่าตั้งเตะเนี่ย1ลูกเท่านั้นก็ถือว่ายังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายส่วนในเรื่องของเกมรับนะครับแน่นอนว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงการปล่อยให้คู่แข่งสร้างค่า XG เนี่ยอาร์เซนอลก็ไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะตอนนี้เนี่ยปล่อยให้คู่แข่งสร้างได้ถึง 7.3 นะครับแล้วก็เสียไป 6 ลูกส่วนบอร์นมัธเนี่ย 9.2 นะครับเสียไป 10 ลูกส่วนในเรื่องของการครองบอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการครองบอลอยู่ที่ 48.83% 43%ส่วนบอร์นมัธเนี่ย 44.30% นะครับถือว่าใกล้เคียงกันนะไม่ห่างกันมากนะครับการส่งบอลเข้าสู่ final third เนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่าเยอะเลยนะครับอยู่ที่ 78.69% นะสำหรับการส่งสำเร็จส่วนบอร์นมัธเนี่ยอยู่ที่ 68.12% ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับโดยรวมเนี่ยผมถือว่าการครองบอลการครองเกมเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่าสถิติในการเล่นเกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยอาร์เซนอลยังดูดีกว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลและก็สถิติต่างๆต่อไปขอไปพูดถึงการวิเคราะห์กันบ้างผมขอเริ่มที่บรอนมัธก่อนเลยนะครับนี่ถือเป็นอีกทีมหนึ่งนะที่มีวิธีการเล่นค่อนข้างดีมากๆนะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรอนมัธถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มีวิธีการเล่นระบบการเล่นที่ดีมากๆปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่อันดับ13ของตารางนะครับแต่ว่าถ้าเรามาคิดถึงค่า XG ต่างๆเนี่ยบรอนมัธควรอยู่อันดับ7ของตารางด้วยซ้ำนะครับอาร์เซนอลเนี่ยควรอยู่อันดับ8แต่ปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลอยู่อันดับ3ส่วนบอร์นมัธเนี่ยอันดับ13นะครับจุดนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าวิธีการเล่นของบอร์นมัธเนี่ยค่อนข้างดีการเข้าทำเนี่ยค่อนข้างดีแต่ว่าโอกาสจบสกอร์นะครับเขาไม่สามารถผลิตเป็นสกอร์ได้มันก็เลยทำให้ตัวเลขปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่อันดับ13เพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับถือเป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมชื่นชมวิธีการเล่นระบบการเล่นนะครับการต่อบอลเนี่ยค่อนข้างดีมากๆแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมก็ยังคิดว่าอาร์เซนอลยังดูเก่ากว่านะในวิธีการเล่นเกมนะครับก็รอดูเกมนี้ว่าจะเป็นยังไงส่วนแน่นอนนะครับเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยบรอนมัธก็ไม่มีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเลยนะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยก็ยังอยู่ในมาตรฐานของตัวเองแต่ว่าเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็สามารถเอาชนะบรอนมัธไปได้4-0 ซึ่งเกมนั้นถือเป็นเกมแรกที่คายฮาแวร์ตยิงประตูได้ด้วยนะครับเรียกว่าโดยรวมเนี่ยอาร์เซนอลเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างชนะทางบรอนมัธนะต่อให้บรอนมัธเนี่ยมีรูปเกมที่ดีแค่ไหนนะครับสุดท้ายเนี่ยมักจะจบด้วยการแพ้กับอาร์เซนอลยิ่งเราไปดูสถิติ6เกมหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะรวดทั้ง6เกมเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นที่บ้านของใครก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่อาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างชอบในการเจอกันต่อให้รูปเกมเนี่ยมันจะไม่ได้ขาดขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมักจะเป็นอาร์เซนอลที่เอาชนะไปได้ผมก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะต่างนะครับตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยโดยรวมเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเยอะอาจจะต้องรอเช็คฟิตเยอะนะครับแต่ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยตัวหลักๆก็น่าจะอยู่กันพร้อมนะครับซึ่งทั้งคาย ฮาแวร์ตและโทมัสปาเต้เนี่ยก็น่าจะพร้อมลงสนามในเกมนี้2คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีก2คนที่มีเรตติ้งในการวิ่งเนี่ยเป็นอันดับ1และอันดับ2นะครับซึ่งคาย ฮาแวร์ตเนี่ยเป็นอันดับ1เลยโทมัสปาเต้เนี่ยเป็นอันดับ2ดูเหมือนไม่ค่อยวิ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ปิดทองหลังพระทั้งคู่เลยนะครับส่วนทั้งบุกาโยซาก้าและก็กาเบรียลมาติเนลลี่เนี่ยคิดว่าน่าจะพร้อมในเกมนี้ต่อให้ไม่พร้อมจริงๆนะครับผมก็คิดว่าตัวอื่นๆเนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพพอในการ บุกมาเอาชนะบอร์นมัธได้นะครับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา และถ้าอาร์เซนอลชนะบอร์นมัธได้ก่อนนะครับพวกเขาจะขึ้นไปนำไปจ่าฝูง ก่อนที่ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะลงสนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆที่อาร์เซนอลต้องพลาดไม่ได้นะครับมิเกล อาร์เตต้าก็น่าจะเน้นสุดๆ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะฮะอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะไปได้นะครับไปต่อกันที่สกอร์ที่คาดของ WhoScored เนี่ยให้อาร์เซนอลบุกมาเอาชนะได้2-1 ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า WhoScored เนี่ยค่อนข้างแม่นมากๆผมก็ขอยืนตาม WhoScored นะครับแต่ว่าให้อาร์เซนอลเนี่ยเก็บ clean sheet แล้วกันเป็นอาร์เซนอลชนะ2-0ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้คิดว่าสกอร์จะจบแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ